ที่จริงเรื่องกายกับใจก็ไม่ได้แยกจากกัน กายที่ เข้มแข็งมีสุขภาพดีนะก็ ช่วยทำให้ใจผ่องใสเป็นสุข ในทำนองเดียวกันใจที่ผ่องใสเป็นสุขก็ทำให้กาย เป็นปกติสุข ได้ง่ายขึ้น มีโรคภัยไข้เจ็บน้อยลง กายกับใจนี่มันเชื่อมโยงกันอย่างเห็นได้ชัดเวลาเรา นั่งสมาธินะ เราก็เอา ลมหายใจนี่แหละนะมา เป็นสื่อ ที่จะนำความสงบ ไปหล่อเลี้ยงจิตใจ อาหารใจ ก็ มาได้ ก็ทางลมหายใจนี่แหละ เป็นส่วนหนึ่ง อาหารใจที่ว่าคือความสงบ อาหารใจก็ต้องอาศัยกายนะเป็นสื่อ เพื่อให้ใจเนี่ยมี ความผาสุก แต่ส่วนใหญ่เวลาพูดถึงลมหายใจ เราก็ มองแต่ หรือเห็นแต่คุณประโยชน์ในทางกาย เช่นลมหายใจก็นำเอาออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกาย อันนี้ ก็รู้กันดีนะเรียนกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ว่าลมหายใจนี่สำคัญอย่างไรบ้างต่อร่างกาย ไม่มีลมหายใจนะ สมองเอ่ย หัวใจเอ่ย ก็จะแปรปรวนแล้วก็ แตกดับไป หรือตายไป นั่นคือความรู้ที่เรา ได้เรียนมา แต่ที่จริงแล้วลมหายใจยัง สามารถที่จะนำเอาความสงบ มาหล่อเลี้ยงจิตใจของเราได้ด้วย ไม่ใช่แค่เอาออกซิเจนมาเลี้ยง ร่างกายหรือเลี้ยง เซลล์ต่างๆเท่านั้น ยังสามารถที่จะนำเอาความสงบมาหล่อเลี้ยงจิตใจ เมื่อเราร้อนรุ่มนะ ร้อนรุ่มขึ้นมา ลมหายใจนี้ก็สามารถที่จะนำเอา ความสงบเย็น มาดับความ ร้อนรุ่มในใจได้ เพียงแต่เราเอาใจมาน้อมอยู่กับลมหายใจ ลมหายใจธรรมดาธรรมดาก็จะกลายเป็นลมพิเศษ ที่ดับ ความรุ่มร้อนในจิตใจ เวลาเรามีความหนักอกหนักใจ จนกระทั่งรู้สึกห่อเหี่ยวท้อแท้ หรือเครียดขึ้นมา ลมหายใจนี้ก็สามารถที่จะปัดเป่า เอา สิ่งหนักอกหนักใจ ออกไปได้ ทำให้ใจเราโปร่งเบา อาตมาจึงเรียกว่าเป็นลมวิเศษนะ ที่เราสามารถเนรมิตขึ้นมาได้นะจาก ลมหายใจธรรมดาธรรมดา เราเนรมิตลมหายใจธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นลมวิเศษได้ เพียงแต่เราเอาใจใส่ลงไป ในลมหายใจนั้นนะ เป็นการเสกแบบหนึ่ง ยังทำได้อีกหลายอย่างนะไอ้ลมวิเศษเนี่ย นะเพราะฉะนั้นนี่ ถ้าเราได้ฝึก ที่จะ เชี่ยวชาญในการเสก ลมหายใจให้กลายเป็นลมพิเศษอยู่เสมอๆนะเราจะมี ชีวิตที่ผาสุกมีใจที่ผ่องใส แล้วก็ทำให้เรามีสุขภาพดี ซึ่งก็ทำให้ จิตใจของเราเนี่ยเป็นที่ตั้งที่มั่นคงของ ความสุขความดี เราก็จะสามารถจะแผ่ความสุขความดี ออกไป ให้กับคนรอบข้าง เริ่มจาก ลูกของเรา สามีภรรยาของเรา เพื่อนร่วมงานนะ ไปจนถึงคนที่อยู่ไกลตัวไปได้ ความสุขกับความดีนี่มัน เป็นของคู่กันนะ คนเราถ้าหากว่ามี ใจที่ผาสุก เราก็ มีแรงบันดาลใจ ที่อยากจะทำความดี และในทำนองเดียวกันเมื่อเราทำความดี เราก็มีความสุข นะ และความสุขความดีเนี่ยยังเกิดขึ้นได้นะจาก การที่เราได้เห็นความจริงของชีวิต นะ ถ้าเราเข้าใจความจริงของชีวิตที่เรียกว่าสัจธรรม ก็เป็นคนที่สุขง่าย แล้วก็เป็นคนที่ มีฉันทะ ในการทำความดี ฉันทะ ในการ ทำประโยชน์เกื้อกูล ที่จริงความดีความสุขมันก็มีอยู่แล้วในใจเรา นะ มีอยู่แล้ว ความปกติสุขในใจ มีอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่า ความปรุงแต่งที่ทำให้ใจของเราเนี่ย เกิดความผิดเพี้ยน หรือคลาดเคลื่อนจากความปกติสุข นะ มันก็ทำให้ ความทุกข์นะเกิดขึ้น เพียงแต่เราหันมาน้อม ใจ รู้จักวางใจให้เป็น ทำใจเป็นปกติ ความสุขก็จะเกิดขึ้นได้ และทำให้เกิดความดีขึ้นมา แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะมันก็ มีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เรา ยากที่จะคงรักษาความปกติ หรือความสุข ในจิตใจได้ มีเหตุการณ์สิ่งแวดล้อมหลายอย่างที่มากระทบ ทำให้เราเนี่ยยากที่จะ รักษาความดีในจิตใจได้ เหตุปัจจัยต่างๆที่มากระทบต่อความสุข และคุณงามความดีในจิตใจของเรานี่มีเยอะแยะนะ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยมองในแง่หนึ่งมันก็มีเหตุปัจจัยต่างๆมากมาย ที่สามารถจะ เสริมสร้าง ความสุข แล้วก็บ่มเพาะความดีในจิตใจของเรา ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ว่าเรา จะ วางจิตวางใจอย่างไร ที่สามารถจะใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมจากสิ่งต่างๆที่มากระทบได้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็น เหตุการณ์ดีๆเสมอไปเหตุการณ์ที่ไม่ดี เหตุการณ์ที่ไม่พึงปรารถนาก็ สามารถที่จะ ส่งผลในทางบวกต่อจิตใจของเราก็ได้ หรือจะสามารถส่งผลในทางลบก็ได้ อันนี้เราก็จะสังเกตได้นะจากเหตุการณ์ สำคัญสำคัญหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา ล่าสุดก็ เหตุการณ์ น้ำท่วมใหญ่นะซึ่งเชื่อว่ากระทบกับหลายคน ทุกคนก็ แทบจะมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้ ทั้งทางตรงและทางอ้อม มันมี เหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ย มันให้แง่คิด แก่เราได้หลายอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับ ธรรมชาติของมนุษย์ นะ มันมีเหตุการณ์อย่างน้อยสองอย่างนะที่อาตมาคิดเป็นเรื่องน่าคิด นะ เหตุการณ์หรือปรากฏการณ์สองอย่างนี้เนี่ยที่สืบเนื่องมาจากน้ำท่วมเนี่ยมัน เป็นเรื่องที่เราอาจจะได้ยินได้ฟังกันแต่ว่าอาจจะ ยังไม่ได้ครุ่นคิดกับมันจริงจังเท่าไหร่ เมื่อเร็วๆนี้อาตมา ได้ดูหนัง เขาทำเป็นหนังสั้นนะซึ่ง จำลองเหตุการณ์ จาก ภัยพิบัติอุทกภัย ที่จริงหนังสั้นนี่มันมีหลายตอนนะมีหลายเรื่อง ออกทาง ถ่ายทอดทางโทรทัศน์ไทย PBS แต่ไม่ทราบว่าพวกเราได้ดูบ้างหรือเปล่า แต่อาตมาไม่ได้ดูทางโทรทัศน์ดูทาง ดูจากรายการที่เขา ฉายกัน ที่นครสวรรค์ น่าสนใจ เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของ ชีวิตคนกรุงเทพ ซึ่ง แต่เดิมเนี่ยนะ มันก็เต็มไปด้วยความเร่งรีบ มีการแข่งขันกัน แม้กระทั่ง จะขึ้นรถ ก็ต้องกรูกันแข่งกันขึ้นรถ แต่ปรากฏว่าเมื่อเกิดน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ย พฤติกรรมคนเปลี่ยน ไปในทางดีก็คือว่ามีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น มีความเอื้อเฟื้อนะ กันมาก มีฉากหนึ่งนะซึ่งเป็นฉากที่ น่าสนใจ ก็คือว่า คนประมาณสัก10 16 17 คนเนี่ย แล้วก็นั่งรถเมล์เสร็จ พอมาถึง จุดหนึ่งเนี่ยก็ต้องลงเพราะว่าน้ำมันท่วม น้ำท่วมเนี่ยรถไปต่อไม่ได้นะ หลายคนเนี่ยต้องการไปถึง วัดไร่ขิงแต่ว่ามันไปต่อไม่ได้ ก็ต้องลง เพราะรถเตี้ย แล้วก็ลงอยู่นั่งรออยู่ริมถนน ก็รออยู่นาน มีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิงมีทั้งคนท้อง มีทั้งนักศึกษามีชาวบ้านมีป้ามีลุงนะ เสร็จแล้วก็ ในสุดเนี่ยเพลินมีรถ คันหนึ่ง จะไปทางนั้นพอดีนะวัดไร่ขิงแล้วก็เป็นรถที่สูงเป็นรถปิกอัพเนี่ยสูง ข้างหลังเนี่ยว่าง ทุกคนก็เฮโลกันขึ้นไป อยู่บนรถ แต่ปรากฏว่าขึ้นไปได้แค่12คน อีก5คนเนี่ยขึ้นไม่ได้ นะ ทีนี้ก็มีปัญหาสิเพราะว่า บางคนที่อยู่บนรถเนี่ยเขาเสนอตัวว่าเขาขอลง เพื่อให้ คนอื่น ขึ้นมานั่งแทน แต่คนที่อยู่ ถูกทิ้งเอาไว้เขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าอย่าเลยคุณไปเถิด คือต่างฝ่ายต่าง เสียสละ ก็คาราคาซังอยู่ตรงนั้นแหละเพราะว่า ไม่มีใครยอมที่จะเป็นผู้รับความเสียสละนะ เสร็จแล้วก็มีคุณป้าคนหนึ่งแกบอกว่า เรามาเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องไปด้วยกัน ในเมื่อเรา รถไม่สามารถจะบรรทุกคนได้ ไม่ ได้12คนเนี่ยได้เกินกว่านั้นเนี่ยทำไมเราไม่แทนที่เราจะนั่งทำไมเราไม่ยืน นะ พอยืนก็ปรากฏว่ามีที่ว่างพอที่จะให้คนอีก5คนเนี่ย เข้าไปบนรถ นะ แต่ว่าต้องกอดกันเอาไว้นะเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยมันก็ ตกหล่นได้ใช่ไหม ก็